สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ พบกับผมมื้อนี้ ต๊อดสักปากซอดครับพี่น้อง มากินข้าวนำกันแซ่บๆ ครับพี่น้อง อาหารอีสานบ้านเฮา อันนี้หมกปลาส้มครับพี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่งหมกปลาส้มครับ หมกปลาส้มครับพี่น้อง อันนี้หมกปลาส้มพี่น้อง แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ครับ ป่น อันนี้น้ำพริกนะครับพี่น้อง หม่ำกับผักหลายๆ อย่างครับพี่น้อง มา แจ่วปลาแดก แจ่วปลาร้าแบบสุกครับพี่น้อง แซ่บๆ นำกันมา มาครับพี่น้อง มา แซ่บๆ นำกัน มาพี่น้องมา กับข้าวเหนียว ได้ข้าวเหนียวพี่น้องมา มา มาพี่น้องมา ไป มาพี่น้องมา คำแรกแหกหมานกับจ้ำป่นเนี่ยพี่น้องมา คุยป่นคำนี้ อื้อหือ เบิ่ง ป่นปลาใส่เห็ด อื้อหือ ต้มหน่อไม้ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ คุยแจ่วบองเนาะ ส้มปลา หม่ำ พี่นี่พี่ยังใส่อยู่ โอ้ คัก ป่นปลาใส่เห็ดพี่น้องเลย มีแต่แนวแซ่บๆ แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่สารพัดเห็ดเลย มีทั้งเห็ดหูหนู เห็ดขมก็มี มาพี่น้องมา แซ่บ หลายอย่างใหญ่พี่น้อง หลายอย่างก็แซ่บทุกอย่าง อันนี้เพิ่นว่า คนขาย <coughs> คนภาคกลางก็ทำปลาร้าบองเป็นนะเพิ่นว่า ไปอีก
อย่างนี้ลุงนะ
ผักขา เราเห็ดกันแซ่บของเราพอกินของเราอยู่เด้ พี่น้องเอ้ยหม่ำ <coughs> ลวกผักในเมืองก็มีแต่ซื้อเอา แซ่บอยู่แกงหน่อไม้ อยากแกงกินเองนะพี่น้องเนาะ พี่คัก มีแต่แนวซื้อหมดเนี่ย จะบอกเราได้เรื่องไหม ผักอีหยัง
หอม
เนื้อผักหอมลวกเลย ผักหอม โอ้ บ่ได้กินโดนผักหอมลวกก็ได้ โดนนะ น้ำแซ่บอยู่ <coughs> มันก็ยังบ่คือบ้านเฮา ผักหอมสีม่วงๆ คือหยัง พากันไปกินหยังวะ ฮะ พากันไปกินหยังสองหา
กินสู้ไอติม
แซ่บอยู่แต่ว่ารสชาติมันก็แบบกลางๆ นะพี่น้อง ส้มปลา มะหมก บ้า กินกับหน่อไม้คักเว้ย แจ่วพ่อใหญ่เอก กับแม่ข้าวเจ้า คลุกๆ ใส่ ไข่ของเราอยู่ ปลาร้าสับแบบสุกครับมา บ่กิน บ่กินตำบักหุ่งโดนเลย ตำซั่วตำหยัง คืออยากอยู่ว่ะ ปลาสวายเปล่าวะ <coughs> มันส้มปลาหยัง
ปลาค่อ
โอ้ย ปลาค่อนี่ไม่ส้มได้
ปลาจีน
คือไป มันปลาตัวใหญ่ พวกเอ็นกระเสียบเลย
ส้มเข้ากันเบิด
น้ำเยี่ยมเลย ยุงกัดขาพี่น้องเอ้ย แซ่บ ครับแบบ <coughs> เจริญอาหารอยู่บ่เนี่ย อิ่มแล้วทำไม หัวแหลมๆ หน่อยๆ กัดดีไปทางไหน แทงเข้าบาดนั้นเจ็บบาดนั้นยุง ผักขาเสียบลวกเลย
ตะเกียบก็มี อันนี้ก็มี
สำเร็จเพชรอ่ะ ได้หยังกินแน่นอนพี่น้องเอ้ย <coughs> ข้าวแลงนำกันเด้อ ขนาดลมวีวี เอาละพี่น้องเอ้ย ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม